อยู่ดีๆก็บอกเราต่างกันมาก บางทีก็บอกเราแยก
Jackพลังใบเพชรบูรณ์ครับ วันนี้มาตัดหญ้าเพิ่ม <coughs> ตัดหญ้าเพิ่มแล้วก็อัปเดต ตัวนี้อายุประมาณ 1 เดือนกับอีก 10 วันครับผม 1 เดือน 10 วัน ต้นใหญ่มากเลยต้นเนี้ย แถวนี้ 10 วันแล้ว ปลูกลงดินครบ 10 วันแล้วครับ ข้างล่างโน้น 10 วัน ฝนกำลังจะมาครับผม มืดมาโน่นละ Jackพลังใบเพชรบูรณ์ครับ